คนก็ <coughs> ตอนนี้นะครับมาสเตอร์จะมาย่างปูกันนะครับ เราหาจาก ลำห้วยนะครับห้วย อันนี้นะครับ แล้วก็ห้วยหรือคลองนะครับ ที่เราหาได้มาจากนะครับ เนี่ยครับ ปูนะครับเดี๋ยวเราจะมาย่างนะตอนนี้เราต้องล้างก่อนนะครับ นี่นะครับทุกคน เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะกลับไปย่างก่อนนะครับ นี่นะครับทุกคนก็ดู ตอนนี้เราอยู่ในปันใจนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เอาเข้ามานะครับ เราก็เลยหา ปูจากห้วยนะครับดูว่า นี่นะครับ เราลงไป หาที่ห้วยนะครับเมื่อกี้นะครับ ตอนนี้ เราอยู่ในปันใจนะครับดูว่าดูรอบๆนะครับ นี่นะครับ โอ้โห โอ้ นี่นะครับทุกคนก็เรา จะมาดูพร้อมๆกันอีกทีนะครับตอน มาโซแล้วนะครับ เราจะมาดูพร้อมๆที่ เออพร้อมๆกันอีกทีนะครับ นั่นแหละนะครับ นี่นะฮะทุกคนก็มาโซแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลองมากินกันเลยนะครับดูครับ นี่นะครับ โซแล้วนะครับ เราจะกิน ขันก่อนนะครับ นะ เมื่อเช้าเราไม่ได้ไม่ได้เอาเข้ามานะครับโอ้ขานะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะมากิน ตรงนี้ก่อนนะครับอืออืมทุกคนดูครับอืม นี่ครับ โอ้โหมีไข่ด้วยนะครับ ที่มาแดงๆนะครับไข่นะครับ นี่นะครับ อืม ตัวนะครับ โอ้ทุกคนตัวนี้ดูครับ อือหือ ดูครับ นี่ครับ อืม เนี่ยทุกคนก็เรา กินเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกินน้ำก่อนนะครับ ทุกคนก็วันนี้นะครับ ผมอยู่ในป่าใหญ่คนเดียวนะครับ เราเมื่อกี้เราก็กิน ปูนะครับ เราย่างปูเสร็จแล้วนะครับ เราก็กินเสร็จแล้วด้วยนะครับ นั่นแหละนะครับทุกคนถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง APICHAT Channel YouTube นะครับ APICHAT Channel แล้วก็เพจ Master พาลุยนะครับ นั่นแหละนะครับทุกคนเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ